สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินเจนมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Street Bob คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะลูกค้า SPEC ห้า HD ค่ะ เป็นรถผลิตอเมริกานะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ สองหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ด ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Bob คันนี้ค่ะลูกค้า สเปคของตัวรถเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้า HD ค่ะ รถผลิตอเมริกานะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ด CUBIC หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า CC ค่ะ ตัวรถเป็นสีดำเงา Vivid Black เดิมๆจากโรงงานไม่มีลวดลายนะคะ จะมีเพจ Harley Davidson ค่ะ ติดที่ด้านข้างของถังน้ำมันนะคะสำหรับคันนี้ของแต่งใช้ได้เลยค่ะ ท่อนะคะเป็น Two Brother ค่ะ แล้วก็คันนี้ แคม สี่เจ็ดห้า นะคะ กรอง Screaming จูนกรอง Screaming ค่ะ ชุดโม่งนะคะเป็น Lowrider ST นะคะ ตุ๊กตาเป็นของ Big L ค่ะ บวกกับแฮนด์ ODI สูงรวมกัน สิบสอง นิ้วนะคะ ลูกค้าปลอกแฮนด์ HART♠LUCK Made in ยู เอส เอ นะคะ มือเบรกคลัตช์เป็นของ FLO นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าก็ LED เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เบาะเป็น Saddleman นะคะ ตามแบบฉบับ Club Style ค่ะ Sissy Bar HD นะคะ แล้วก็พักเท้าค่ะ พักเท้าคนขับขี่นะคะ เป็นของ SDC นะคะ แล้วก็ฝา Timer ก็ SDC เช่นเดียวกันค่ะ กาด Oil Cooler HD นะคะลูกค้า คันนี้ของแต่งดีใช้ได้เลยค่ะ จัดทรง club style หล่อๆเลยนะคะ สายหัวเทียนสีส้ม Screaming Eagle ค่ะ รถปี หนึ่งแปด นะคะ เลขเกียร์ หนึ่งแปด ค่ะ ฝาถังน้ำมัน HD รุ่นล็อกได้นะคะลูกค้า นี่ค่ะ มือเบรคคลัตช์ FLO นะคะ แล้วก็ประกับคันเร่งค่ะ เป็นของ THRA⚡SHIN ยู เอส เอ ค่ะ นี่เลย ของแต่งจุกๆนะคะ แล้วก็ท้ายสั้นค่ะ ท้ายสั้นตัวนี้เป็นท้ายสั้นแต่งด้วยนะคะ หล่อๆเลยค่ะ สำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ